I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์สุดเศร้าลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาขายทาคุมิ มินามิโนะเอาไว้ที่ 17 ล้านปอนด์หลังอินเตอร์มิลานและลีดยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่ากำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวทาคุมิ มินามิโนะดาวเตะเลือดซามูไรออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังนักเตะรายนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายทีมในยุโรปโดยเฉพาะอินเตอร์มิลานและลีดยูไนเต็ดซึ่งเป็น2ทีมที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังต้องการตัวดาวเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้เข้าสู่ทีมอย่างมากที่สุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเนื่องจากมีแต่คนรักทาคุมิ มินามิโนะโดยในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ทาคุมิ มินามิโนะทำผลงานได้ดีที่สุดกับลิเวอร์พูลหลังจากที่เจ้าตัวเป็นดาวซัลโวของถ้วยลีกคัพและเอฟเอคัพและเป็นส่วนสำคัญที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพและแชมป์เอฟเอคัพเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จ ด้วยผลงานอันโดดเด่นนี้ทำให้เจ้าตัวกำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของหลายๆทีมและในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะปล่อยตัวกองหน้ารายนี้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกัน โดยจากการรายงานที่ออกมานั้นระบุว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาขายทาคุมิ มินามิโนะเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมหงส์แดงตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 20 ล้านยูโรหรือ 17 ล้านปอนด์ซึ่งค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลได้กำไรจากการขายมินามิโนะเพิ่มถึง 150% เลยทีเดียวหลังจากที่พวกเขานั้นซื้อตัวมินามิโนะมาจากเรดบูลซัลซ์บวกเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 7.25 ล้านปอนด์เท่านั้นและนี่อาจจะเป็นการทำธุรกิจที่ดีอีกครั้งของลิเวอร์พูลถ้าหากมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นจริง โดยทางสโมสรลีดยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่กำลังให้ความสนใจที่จริงจังในตัวของทาคุมิ มินามิโนะโดยพวกเขาพยายามติดต่อขอซื้อตัวมินามิโนะมาแล้วหลายครั้งแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ และหากพวกเขารอดจากการตกชั้นมันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่ทางลีดจะได้กลับมาเดินหน้าไล่ล่าตัวมินามิโนะอีกครั้งหนึ่งขณะที่2ทีมดังในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานและไลซิโอต่างก็แสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับทาคุมิ มินามิโนะด้วยเช่นเดียวกันโดยลีกกัลโชเซเรียอิตาลีนั้นถือว่าเป็นอีกลีกที่น่าสนใจสำหรับมินามิโนะและเจ้าตัวน่าจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องในลีกแห่งนี้ดังนั้นพอจะสรุปได้ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ทาคุมิ มินามิโนะจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพราะณตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาขายเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพร้อมรับฟังทุกข้อเสนอของทีมที่เข้ามาให้ความสนใจดังนั้นฤดูกาลหน้าเราอาจจะไม่ได้เห็นทาคุมิ มินามิโนะในสีเสื้อของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกำลังต้องการตัวไมทัส เดลิกในฐานะตัวแทนระยะยาวของเวอร์กิล ฟานไดจ์ ข่าวใหญ่ของลิเวอร์พูลประจำวันนี้ก็มีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมที่มีลุ้น4แชมป์ในฤดูกาลนี้ก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของไมทัส เดลิกเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์จากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เพื่อเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์กิล ฟานไดจ์ที่ตอนนี้มีอายุ 30 ปีแล้วและอาจจะอยู่ในช่วงการค้าแข้งในระดับสูงได้อีกไม่นาน รายงานนี้มาจากกัชชูนิเมกโตสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของไมทัส เดลิกอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวก็ทำผลงานกับต้นสังกัดไม่ดีเท่าไหร่นักจนทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้ยูเวนตุสหมดลุ้นแชมป์กัลโชเซียอิตาลีในฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้วโดยหลายฝ่ายมองว่าฟอร์มการเล่นที่ไม่โดดเด่นของกองหลังรายนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ยูเว่ไม่ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ โดยตามรายงานก็ยังระบุต่อไปว่าสโมสรยูเวนตุสพร้อมที่จะมอบสัญญาระยะยาวให้กับทางไมทัส เดลิกส์จนถึงปี 2026 หลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันนั้นเหลืออีกเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นแต่ทางยูเวนตุสก็ยื่นเงื่อนไขว่าสัญญาฉบับใหม่ของเดลิกนั้นจะต้องถูกลดเงินเดือนลงมาเป็นจำนวนมากเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจของทีมดังนั้นนี่จึงเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ไมทัส เดลิกอาจกำลังมองหาตัวเลือกใหม่ๆด้วยการย้ายไปค้าแข้งในลีกต่างแดน โดยก่อนหน้านี้เดลิกก็ถูกมองว่าน่าจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังระดับโลกต่อจากไวกิล ฟานไดจ์ที่ยูเวนตุสแต่จนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้เข้าใกล้กับคำว่าระดับโลกนั้นเลยซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าลีกโชเซียอิตาลีนั้นอาจไม่เหมาะสมกับไมทัส เดลิกโดยล่าสุดก็มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาแล้วว่าสโมสรลิเวอร์พูลก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของไมทัส เดลิกอย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพหากดาวเตะรายนี้สนใจที่จะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะทำให้ไมทัส เดลิกเข้ามาเป็นกองหลังตัวหลักของทีมแทนที่เวอร์กิล ฟานไดจ์ในอนาคตหรือไม่ก็เจอมาเตปหลังจากที่ทั้งสองคนมีอายุ 30 ปีแล้วและกำลังเข้าใกล้สู่ช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพการเป็นนักเตะ แม้ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีนักเตะอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสซึ่งเป็นกองหลังในระยะยาวของลิเวอร์พูลและการที่ไมทัส เดลิกส์เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นซึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่ยอดเยี่ยมในระยะยาวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไมทัส เดลิกจะต้องมีค่าตัวที่สูงมากพอสมควรเช่นเดียวกันดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะเลือกรอไปอีก 1-2 ฤดูกาลเพื่อให้ตัวนักเตะใกล้ที่จะหมดสัญญากับยูเวนตุสเสียก่อนแล้วค่อยดึงมาร่วมทีมในราคาที่ถูกดังนั้นการย้ายทีมของเดลิกกับลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะ 2 3 หรือ 4 ถ้วยลิเวอร์พูลประกาศวันเส้นทางรถแห่แชมป์เส้นทางรถแห่ พ่อเมืองของลิเวอร์พูลครับประกาศวันและเส้นทางที่หงส์แดงจะจัดงานแห่ฉลองแชมป์กันแล้ว หลังได้แน่นอนแล้ว 2 ถ้วย และลุ้นแค่พรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับ ลิเวอร์พูลของเรานะครับจะจัดงานพาเหรดฉลองแชมป์ฤดูกาล 2021-2022 ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ ไม่ว่าจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยหรือไม่ก็ตาม จากการรายงานของลิเวอร์พูลอีโคสื่อท้องถิ่นของเมืองผู้ดีในวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ถึงเวลานี้ครับหงส์แดงได้แชมป์ไปแล้ว 2 รายการนั่นก็คือคาราบาวคัพและเอฟเอคัพขณะที่พรีเมียร์ลีกก็ต้องลุ้นกับแมนเชสเตอร์จนถึงนัดสุดท้ายหลังตามอยู่ 1 คะแนนส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเล่นในนัดชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ นอกจากนั้นนะครับในงานแห่ฉลองแชมป์จะร่วมฉลองแชมป์ให้กับทีมหญิงด้วยของสโมสร หลังจากที่ได้แชมป์ FA Women's Championship เมื่อเดือนที่แล้ว และได้กลับไปเล่นในศึก Women's Super League อีกครั้งหนึ่ง หลังจากหายหน้าหายตาไปจากการแข่งขันมาถึง 2 ปีสำหรับเส้นทางขบวนพาเหรดจะมีระยะทาง 13.5 กิโลเมตร เหมือนกับที่ฉลองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 โดยเริ่มต้นจากอัลเลตันสเมธทางตอนใต้ของเมือง และมุ่งหน้าไปที่ทางตอนเหนือ ตามถนนควีนส์ไดฟ์มุ่งหน้าเข้าสู่สังเวียนไฟสเวย์และร็อกเก็ตฟลายโอเวอร์โดยจุดที่จะผ่านได้แก่ควีนส์ไดฟ์มิสแบงค์เวสต์ดาร์บี้โรดอิสลิงตันลีดสตรีทเดอะสแตรนด์และไปสิ้นสุดที่บาเลนเดลสตรีทนะครับขณะที่โจแอนแอนเดอร์สันนายกรัฐมนตรีของลิเวอร์พูลก็ได้เปิดเผยว่าพวกเรามีความยินดีที่ตอนนี้เราสามารถยืนยันได้ว่าสโมสรของเราจะแห่ฉลองไปรอบเมืองในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอน เรายินดีที่จะเฉลิมฉลองความสำเร็จของทั้งทีมชายและทีมหญิงของเราแต่ใครอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลไปร่วมฉลองได้นะครับกระหึ่ม ฟาบิโยลั่นหงปิดก๊อกสุดท้ายเพื่อ 2 นัดชิง ฟาบิโยกองกลางของลิเวอร์พูลยอมรับว่าที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้ของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เรี่ยวแรงของทุกคนภายในทีมจะหมดแล้ว แต่ก็ใจแข็งและฮึดสู้เค้นมาเฮือกสุดท้ายเพื่อปิดจ็อบอีก 2 นัดที่เหลืออยู่ ซึ่งเปรียบเสมือนนัดชิงทั้งคู่ เพราะหากทำได้จะสร้างประวัติศาสตร์แก่วงการฟุตบอลอังกฤษ หงส์แดงนะครับเล่นมากเกิน 60 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ก็กดไปแล้ว 2 แชมป์นั่นก็คือแชมป์คาราบาวคัพและแชมป์ FA คัพโดยยังมีลุ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หากตัวเองปราบวูล์ฟแฮมป์ตันและแมนเชสเตอร์จ่าฝูงไม่ชนะแอสตันวิลล่าในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ แล้วก็ลิเวอร์พูลของเราจะพลิกปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ขณะที่นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 28 พฤษภาคมก็ดวลกับเรอัลมาดริดณสนามสตาดเดอฟรองซ์ประเทศฝรั่งเศส ว้าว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 มิดฟิลด์ชื่อดังในวัย 28 ปีฟาบิโยกล่าวว่าหลายคนภายในทีมของเราหมดแรงกันแล้ว เห็นจากการทยอยเดี้ยงกันเล็กๆน้อยๆ แต่ยังไงก็ต้องใช้เป้าหมายและพลังใจเป็นคบไฟ นำทางเพื่อสู่ความสำเร็จอีก 2 นัด ผมคิดว่าสามารถพูดโดยภาพรวมว่าเราเหนื่อยล้ากันมากฟาบิโอเปิดปากกับเดลิดิโออาร์สเป็นเรื่องจริงเพราะตลอดเดือนที่ผ่านมาเล่นมันสุดสัปดาห์ต่อกลางสัปดาห์เกมต่อเกมและมันเป็นแมตช์ที่สำคัญสำคัญทั้งสิ้นสูบฉีดพลังกายและใจไปเอื้อแต่ทีมก็ทำการบ้านกันมาหนักมากเพื่อมาถึงจุดที่เป็นอยู่ปัจจุบันช่วงตัดสินซีซั่นกับโอกาสการกวาด4แชมป์รายการ ก็ยังเหลือเกมให้ลงเล่นอีก2นัดเท่านั้นมันคือการวิ่งทางตรงสุดท้ายการจัดทัพสร้างความปวดหัวแก่ผู้จัดการทีมเพราะฟาดเกือบมาราธอน120 นาทีจากนัดชิงเอเวอร์คัพ แล้วมาต่อเกมลีกในวันอังคารมันไม่ง่ายเลยดังนั้นจากนี้ไปไม่ว่าใครจะได้รับโอกาสลงสนามก็ขอแค่ทำผลงานให้ดีเตรียมตัวให้ดีเพราะมันจะเป็นโจทย์หินหากหวังสร้างประวัติศาสตร์ฟาบิโอนะครับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าเวอร์กิล ฟานไดค์บาดเจ็บที่เข่าโมเมดซาร่าบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังเข่าคือ3เสาหลักที่บาดเจ็บลุ้นหนักเลยที่จะได้ลงเล่นใน2นัดสุดท้ายไหวหรือเปล่า สื่อเปิดเผยเทพกี้เมินออปชั่นอยู่กับหงส์แดงต่อเพื่อย้ายไปลงเล่นให้กับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน โดยการเรียนรายงานมาว่าเดวัคโอริกี้กองหน้า super sub ของลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธที่จะใช้ออปชั่นในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงเพื่อย้ายไปร่วมงานกับเอซีมิลานในฤดูกาลหน้าในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลี ดาวยิงในวัย 27 ปีจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดยมีการเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเจ้าตัวสามารถใช้ออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มอีก1 ปีกับลิเวอร์พูลได้อย่างไรก็ตามโอริกี้ก็ได้ไตร่ตรองแล้วว่าหากย้ายออกไปเล่นกับสโมสรใหม่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในการลงสนามต่อเนื่องเพราะต้องการเร่งฟอร์มการเล่นเพื่อให้มีชื่อติดทีมชาติเบลเยียมเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ซึ่งจะเตะกันในช่วงปลายปีนี้ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นแล้วพอดิบพอดีด้วยดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปเล่นกับเอซีมิลานที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมเพื่อแทนที่กองหน้ารุ่นเก่าอย่างซลาตันอิบราฮิโมวิชและโอลิเวียชิลูท่านี้รายงานยังบอกด้วยว่าโอริกี้ได้ตกลงเบื้องต้นกับเอซีมิลานไปแล้วเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายและจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลในเกมนัดสุดท้าย พรีเมียร์ลีกนะครับได้นำถ้วยแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ไปไว้ทั้งที่สนามของแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลเนื่องจากเป็นการตัดสินแชมป์ของฤดูกาลนี้ต้องรอจนถึงเกมนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์ เดอะเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษเปิดเผยว่าพรีเมียร์ลีกได้มีการวางแผนนำถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ไปไว้ที่2สนามโดยริชาร์ด มาสเตอร์ผู้บริหารระดับสูงของพรีเมียร์ลีกจะนำถ้วยแชมป์ของจริงไปอยู่ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะที่ถ้วยแชมป์จำลองจะไปอยู่ที่แอนฟิลด์เพื่อสำรองเอาไว้ในกรณีที่ลิเวอร์พูลสามารถทำแต้มแซงเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ได้สำเร็จ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแมนเชสเตอร์มี 90 คะแนนขณะที่ลิเวอร์พูลมี 89 คะแนน ในการลงสนามเท่ากัน 37 นัดโดยเกมนัดสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ซึ่งจะเตะพร้อมกันทั้งหมด 10 คู่ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 4 ทุ่มตรงแมนเชสเตอร์จะเล่นในบ้านพบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าขณะที่ลิเวอร์พูลจะเล่นที่สนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ ซึ่งข้อแม้หากลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ก็คือต้องชนะวูฟแฮมตันเท่านั้นและไปลุ้นกับแมนเชสเตอร์ไม่ชนะในเกมสุดท้ายแชมป์ก็จะตกไปเป็นของลูกเทียมเจเก้นคล็อปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ